สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ยิ้มหน่อยครับพี่
อ๋อสู้ๆครับสู้
<laughs> โอเคอาจารย์คำถามหน่อยนะครับ
ๆครับผม
ช่วงบ่ายวันนี้เราอยากพูดถึงว่าให้อาจารย์วิเคราะห์ว่าเราเสียภาษีเนี่ยนะ
อืม
รัฐเอาเงินภาษีเราไปทำอะไรมั่งมีประโยชน์ไงครับอาจารย์
อ๋อประโยชน์นะครับของ
ครับครับครับอืม
การที่เราเป็นผู้เสียภาษีที่ดี
ครับครับ
นะครับรัฐเองก็จะได้ตัวภาษีของเราเนี่ยไปทำการพัฒนาประเทศ
อืม อ๋อพัฒนาประเทศครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาโครงสร้างของบัญชีรัฐบาลเนี่ยก็จะมีงบประมาณรายรับ
อืม อืม
หักด้วยงบประมาณรายจ่าย
อืม
ถ้าเกิดใช้นโยบายเกิดดุลก็
อืม
รับมากกว่าจ่ายแต่ถ้าใช้งบประมาณขาดดุลก็คือรายจ่ายมากกว่ารายรับการที่รัฐใช้นโยบาย
อืมครับ ครับ
ขาดดุลก็เพื่อที่จะปล่อยเงินเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบให้มันมาก
อืมอืม
การที่ก็คือทำงบประมาณรายจ่ายมากกว่ารายรับทีนี้งบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยก็จะมีตัวที่สำคัญสำคัญเช่น
อืม
จ่ายในการที่เป็นเงินเดือนค่าแรงของข้าราชการทั้งหมด
อืม ครับครับ
นะครับหรือไปจ่ายในการลงทุนในพวกระบบการศึกษา
ครับครับ
ระบบสาธารณูปโภค
อืม
ระบบโลจิสติก
ครับ
ระบบโรงพยาบาลนะสาธารณสุขต่างๆเนี่ยก็มีต
อืม อื้
องไปจ่ายให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเลยครับงบประมาณรายจ่าย
ม ครับอืม
หรือในกรณีที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆก็เรียกงบภาระผูกพันนะภาระผูกพันในจ่ายปีเดียวไม่ได้ครับต้องเฉลี่ยจ่ายไปเป็นแผน
ครับครับ อืมอืม
พัฒนาของประเทศระยะยาวเลยเฉลี่ยกันไปสิบปียี่สิบปีอะไรก็ว่าไป
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะครับได้
อืม
มีการเสียภาษีให้ถูกต้อง
อืมฮึ
ก็หมายถึงว่าแผนที่รัฐบาลทำจัดเก็บภาษีภาษีของรัฐหรือรายได้ของรัฐเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายๆกลุ่ม
ครับ อืม
กลุ่มแรกก็ในประมวลรัษฎากรนะพวกนักบัญชีจะทราบดีผู้สอบบัญชีจะทราบดีในประมวลรัษฎากรก็จะพูดถึงภาษีเนี่ยหกหมวดด้วยกัน
ครับ อืม อืม
หนึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสองเงินได้นิติบุคคลสามภาษีมูลค่าเพิ่มสี่ภาษีธุรกิจเฉพาะห้าหักได้จ่ายหกอากรสแตมป์
อืม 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 อืม
แล้วก็จะมีภาษีในหมวดที่สองก็พวกภาษีนำเข้าส่งออกเพื่อภาษีศุลกากร
เออครับครับ
ตัวถัดมาก็เรียกภาษีสรรพสามิต
อืม
ต่อจากนั้นมานะครับก็จะมีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มา
อืม
top form มาปีสองปีเนี้ยปีนี้เป็นปีที่สองอย่างเงี้ย
ครับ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  ครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวของรายได้ของรัฐเนี่ย
อืม
พวกรัฐวิสาหกิจ
ครับครับ
นะหรือสัมปทานต่างๆเป็นแหล่งที่รัฐจะมีเงินได้เข้ามานะครับ
อืม อืมสลากกินแบ่งเลยอาจารย์
รัฐ ใช่สลากกินแบ่งก็รัฐวิสาหกิจแหละครับนะครับต่างๆพวกนี้ปตทเงี้ยนะครับกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่เนี่ย
<laughs> อ่าครับครับครับ อ่า
ทีนี้ ก็พยายามแล้วไม่พอฮะ
อืม
แหล่งตัวเงินได้ของรัฐอีกตัวคืออะไรรู้ป่ะครับ
อืม
พันธบัตรรัฐบาลนะก็ต้องกู้ยืมเงิน
อ๋อ อืม
ช่วงนี้คุณจะเห็นได้ว่าพันธบัตรออกมาก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้ รัฐเองเนี่ยก็จะต้องจัดสรรงบประมาณนะครับให้มันสามารถที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องโควิดให้มันเกิดขึ้นได้
อืม
ขณะเดียวกันคุณเป็นผู้เสียภาษีนะมีหน้าที่เสียภาษีคุณก็คงจะต้องเสียภาษีหลายๆเรื่องนะบางทีมันซ้ำซ้อนกันบ้างก็ไม่มีทางเลือกนะครับโดนทั้งขนส่งขนส่งภาษีป้ายรถยนต์ภาษีนู่นนี่นั่นก็ก็มากพอสมควรนะครับในการดำรงชีพ
อืมอืม อืมอืม
ทีนี้หน้าที่ในการจำเป็นเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดว่า
ครับ
รัฐได้ภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยนะครับแล้วไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
ภายในระบบราชการเนี่ย
ครับครับครับ
มันก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการที่จะให้ผู้เสียภาษีเสียภาษีไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปบริหารประเทศได้ดีไม่ตกหล่น
อืม อืม
มันก็จะมีการพัฒนาทางด้านการศึกษาระบบสาธารณสุขนะครับโลจิสติกต่างๆระบบไฟฟ้าระบบโอ้ก็จะทำให้ประเทศเรามีการพัฒนาขึ้นไม่ไปกระจุกอยู่ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง
อืม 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 ครับครับ
นะครับประเทศเราก็จะมั่งคั่งเพราะฉะนั้นผู้เสียภาษีก็ต้องสอดส่องดูแลด้วยนะขณะเดียวกันภาษีตรงนี้ก็ไปให้กับนักงานการเมืองด้วยครับคุณก็ดูนะฮะเพื่อที่จะให้
อืม ครับครับ
เป็นคนที่ดีนะครับในการพยุงขา ขาของฐานการประเทศไทยขอบคุณมากสวัสดีครับ
อืม ครับ